ออกรถกับเก๋วันนี้รับไปเลยทอง 2 บาทสวัสดีครับผมอยู่กับเก๋นะครับในช่องเก๋ขายฟอร์ดนะครับผมวันนี้ก็มีความปลื้มปิติมานะยิ่งนะครับผมกับเจ้าตัว XLS นะครับผมตัวนี้ครับก็ยังเป็นรถครองท้องถนนเหมือนเดิมนะครับผมครองท้องตลาดก็ว่าได้นะครับด้วยราคาของเขาเนี่ยครับราคาดีมากครับราคาปกติของเขาเลยเนี่ยครับราคา 924,000 บาทนะครับแต่เราไม่ได้ขายกันในราคานั้นนะครับผมเราขายในราคา 799,000 บาทนะครับหรือรับทองไปเลย 2 บาทนะครับกับเก๋นะครับผม เรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่า รถตัวนี้นะครับมันเป็นรถ ยอดนิยมแบบไหนทำไมคนถึงต้องเลือกใช้ Ford Ranger XLS นะครับผม แน่นอนครับราคาครับ2ครับความปลอดภัยช่วงล่างหนึบครับค่ายไหนก็ต้องยอมรับนะครับผมด้วยลูกค้าที่ได้มาทดลองขับแล้วเนี่ยครับยกนิ้วกันให้หมดเลยช่วงล่างดีมากนะครับผม ด้วยการอัตราการกินน้ำมันครับก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับก็อยู่ที่13กิโลลิตรได้นะครับผมแรงม้าก็เหลือเฟือครับ170แรงม้าแรงบิดก็405นิวตันเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นตัว XLS แต่งชุด Victor นะครับผมชุด Victor เนี่ยครับเขามีให้เลือกหลายแบบ นี่นะมีให้เลือกหลายแบบมากนะครับกระจังหน้ามี 3-4 แบบเลยนะครับผมอันนี้กระจังหน้า Victor นะครับผมหรือจะเป็น FORD ก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Victor มาพร้อมกับลูกเล่นนิดนึงลูกเล่นตัวนี้เขาเป็นไฟนะครับเวลาเราสตาร์ทรถเนี่ยครับจะมีไฟขึ้นมาให้พร้อมนะครับมาพร้อมกับไฟ daytime ของตัวรถนะครับผมรถตัวนี้นะครับมีข้อดีสุดพิเศษก็คือแอป Ford Pass นะครับผม สามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้นะครับผมดูตำแหน่งของรถยนต์ได้นะครับผมเช็คน้ำมันเครื่องได้นะครับผม
Wow.
เช็คได้ทุกอย่างเลยอันไหนที่มันเสียหรือว่าอันไหนที่มันโชว์หน้าปัดเนี่ยครับเราดูในแอป Ford Pass ได้นะครับผมหรือเราจะเรียกรถสไลด์หรือว่าจะโทรฉุกเฉินเนี่ยครับจากแอป Ford Pass นี่โอ้โหก็คือสะดวกสบายมากนะครับในรถรุ่นนี้หาไม่ได้แล้วนะครับผมเรามาดูชุดแต่งกันดีกว่าลูกค้าเขาขอเป็นชุด Victor แต่งแบบเรียบๆล้อแม็กเดี๋ยวพี่ไปใส่เองโอเคไม่เป็นไรผมก็จัดแบบนี้ให้เลยนะครับเป็นชุด Victor แบบง่ายๆนะครับชุด Victor แบบเรียบๆเข้ากับสีรถเลยนะครับผมเนี่ยกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ชุด Victor ก็จะเป็นกันชนที่แบบมีเอกลักษณ์อยู่แล้วมีเขียนว่า Victor ด้านล่างนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับโทษทีไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกแบบอัจฉริยะนะครับผมพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายครับไฟตัดหมอกไปซ้ายนะครับพวงมาลัยเลี้ยวขวาไฟตัดหมอกเลี้ยวส่องสว่างไปด้านขวานะครับถ้าพวงมาลัยอยู่ตรงเนี่ยครับไฟตัดหมอกก็อยู่พร้อมกันทั้งสองด้านนะครับนี่ดีมากจริงๆครับ ครับผมเราก็มาดูด้านข้างดีกว่าครับพอใส่ซุ้มล้อเข้าไปล้อรถมันจะดูบึกบึนขึ้นมานะครับจะดูบึกบึนเหมือนรถรุ่นพี่เลยเจ้า Raptor นะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นชุด Victor มันจะดูแบบเรียบหรูหน่อยนะครับผม ล้อแม็กก็ยังเป็นล้อแม็กเดิมๆของโรงงานนะครับล้อแม็กรุ่นนี้ถือว่าเป็นล้อแม็กออกแบบมาได้สวยนะครับเป็นล้อขอบ 17 นะครับผมยางก็ยังเป็นยางตัวเดิมอยู่นะครับเพราะลูกค้าเดี๋ยวเขาจะไปเปลี่ยนล้อแม็กเองนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าอยากดูรถที่มัน แต่ง Victor ใส่ล้อแม็กก็ทักเข้ามาหาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ดูด้วยนะครับผม เรามาดูกันต่อดีกว่าครับ นี่ครับตัวนี้เขาก็ติดฟิล์มมาเรียบร้อยมีคิ้วกระสาดมาให้นะครับเดี๋ยวมาดูด้านในด้วยนะครับว่ามันมีอะไรยังไงนะครับผมนี่ ด้านในตัวนี้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับผม เบาะหนังอย่างดีเลยพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับผมหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ มี sync หน้าจอตรงกลางนะครับเป็นหน้าจอ sync ขนาดใหญ่นะครับมีหน้าจอ sync 4A นะครับผมมีแท่นชาร์จตัวนี้ไม่มีแท่นชาร์จนะครับตัวนี้เป็นมี USB ให้นะครับผมเป็นเกียร์6 speed นะครับ เป็นไงครับภายในดูสวยงามนะครับผมไม่ขี้เหร่นะครับรถรุ่นนี้บอกได้เลยว่าหาคู่เปรียบยากครับช่วงล่างก็ดีมากครับแน่นหนึบนะครับผมข้างหลังก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่ตัวนี้นะครับพิเศษของเขาคือนี่ เราเปลี่ยนไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED ให้ลูกค้านะครับปกติไฟท้ายตัวนี้จะไม่ใช่ไฟท้าย LED นะครับแต่เราใส่ลูกเล่นเข้ามาครับมันก็ดูสวยงามมากขึ้นนะครับดูมีมิติมากขึ้นนะครับนี่มาพร้อมกับกาบท้ายแบบนี้เลยนี่ FORD แล้วก็ตัวอักษร Ranger บ่งบอกอีกแล้วนะครับว่าเป็นรถกระบะ Ranger ของ Ford นะครับผมลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจอยากได้รถแบบนี้นะครับโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะครับผมทักหาผมได้นะครับผมกับเก๋นะครับ 0954494533 EP นี้ก็ฝากรถเจ้าตัว XLS แต่งแบบเรียบๆไปก่อนนะครับ หรือจะเอาทองไป2 บาทใส่เล่นๆก็ได้นะครับผมทักหาผมได้เลยครับในช่องนี้
Wow.
EP นี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ EP หน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ